เฮ้ทุกคน เคยสั่งของออนไลน์แล้วนั่งลุ้นไหมคะ ว่าของจะมาถึงเมื่อไหร่ จริง ๆ เบื้องหลังมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะการขนส่งเป็นทั้งเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจ และตอนนี้กำลังถูก AI เข้ามาปรับโฉมแบบจัดเต็มค่ะ AI ถูกใช้ตั้งแต่การคำนวณเส้นทางขนส่งที่เร็วที่สุด ลดน้ำมัน ลดเวลา ไปจนถึงคลังสินค้าที่มีหุ่นยนต์ช่วยหยิบ จัดและแพ็คของได้แม่นยำขึ้น แปลว่าเบื้องหลังที่เรามองไม่เห็นกำลังเปลี่ยนไปหมดเลย ถ้ามองในแง่หุ้น เราจะเห็นทั้งฝั่งไทยและต่างประเทศน่าสนใจนะคะ หุ้นไทย KEX Kerry Express พยายามปรับระบบหลังบ้านด้วยเทคโนโลยี เพื่อแข่งกับต้นทุนที่บีบหนัก JWD/SCGL SCG Logistics ที่ทำโลจิสติกส์ครบวงจร มีศักยภาพใช้ AI บริหาร supply chain แม้แต่ธุรกิจท่าเรือหรือสายการบิน ก็เริ่มหันมาใช้ AI จัดการการขนส่งสินค้า ต่างประเทศ FedEx UPS ใช้ AI ทำนายความต้องการล่วงหน้า และวางเส้นทางให้รถวิ่งคุ้มที่สุด Maersk ยักษ์ใหญ่ขนส่งทางเรือ ใช้ AI ช่วยจัดการเรือและคอนเทนเนอร์ และที่พีคสุดคือ Amazon ที่ทำโลจิสติกส์เอง ใช้ทั้ง AI และหุ่นยนต์ ตั้งแต่คลังเก็บของไปจนถึงรถตู้ส่งของที่เราเห็นวิ่งอยู่ตามถนนค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองจากมุมการลงทุน หุ้นโลจิสติกส์มันน่าสนใจตรงที่มันเชื่อมกับทุกอุตสาหกรรม เพราะไม่ว่าธุรกิจไหนจะโต ของก็ต้องถูกขนส่งอยู่ดี แต่ความท้าทายคือ ใครใช้ AI ลดต้นทุนได้จริง คนนั้นจะได้เปรียบสุดๆ ค่ะ พูดง่ายๆ กลุ่มนี้ไม่ได้เป็นแค่หุ้น defensive ที่โตตามการค้าโลก แต่ยังมี growth story แอบซ่อนอยู่จาก e-commerce ที่โตต่อเนื่อง และเทคโนโลยีที่ช่วยให้ธุรกิจทำกำไรได้มากขึ้น สรุปนะคะ ถ้าใครกำลังหาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโลก แต่ยังได้แรงเสริมจาก AI ด้วย มินตราว่าหุ้นโลจิสติกส์และขนส่งนี่แหละค่ะ คือตัวเลือกที่น่าจับตา วันนี้มินตราฝาก Insight ไว้เท่านี้นะคะ ใครสนใจหุ้นกลุ่มไหน อยากให้เราเจาะลึกเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกได้เลย แล้วเจอกันใหม่ใน FinSight AI ค่ะ